จะมาบ่ลืมแก้วตา
พี่เข้าไปถามพี่อ่างเหนื่อยไหม แล้วพี่ก๊อฟบอก ยังไม่เหนื่อยหรอกกู แบกกัน
พี่กองก็ตลกเนาะ
เออ
หน้านิ่งมาก
บอกเหนื่อยเหนื่อยแล้วเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมได้เต้นไปกี่สองท่าให้ดู
แช่
หรือว่าวีคเนี้ยพี่เป็นตัวพีคมากเลยอะ
ถูก และน่ารักด้วยเนาะออกมาดีอ่ะ
แช่
เออ ไอ้เย็บเย็บเย็บจนแล้วมันจนกับใคร
วันนี้อยากคนได้กันครับ ทางขวาว่าไง สบายดีป่ะ ตรงกลาง
มั่วเลย
ขอเสียงหน่อยครับ ว่า เอาวะก็มันอดทนและดิ้นดิ้นดิ้นรอให้มันขาดใจ โดนน็ ยังไงอดทนเย็บเย็บเย็บจนแล้วมันเย็นใคร ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป ต่อยให้ตายต่อยให้ตายต่อยให้ตายที่ยังไม่ตายไม่หยุดผ้าหรอกฉันแพ้เพราะว่าเป็นรัก
เออเออ
ชนะเพราะว่าเป็นมาร เมื่อเรานั้นเป็นแต่พระมนา ไม่อยากเป็นมารสักวันได้ไหม ช่วยกันร้องหน่อยครับมา ต่อยมวยก็สอนเป็นที ขึ้นเวทีก็หลับเป็นตาย อยากดังพอให้แฟนได้อวดก็แพ้มันมารวมยิ่งต่อยยิ่งอาย วันพระไม่มีหนเดียว ใช่เปล่า ยกมือกันตายไปเดียวให้ดังก็ได้ เอ้าแพ้เพราะว่าเป็นรัก
เออเออ
ชนะเพราะว่าเป็นมาร เมื่อเรานั้นเป็นแต่พระมนาไม่อยากเป็นมารสักวันได้ไหม แพ้เพราะว่าเป็นรัก ชนะเพราะว่าเป็นมาร เมื่อเรานั้นเป็นแต่พระมนา
มั่วมากเลย
สักวันได้ไหม
ตลกดี จริงๆช่วยขยับปากให้หน่อย
พี่ทีว่ายน้ำไปไหน
น่ารักเนาะ
ตลกดี
เหมือนแบบเหมือนเป็นตัวพิธีมากอ่ะ
TV5 ครับ
TV5
เชิญคุณน้องๆไหมครับเชิญคุณไก่ครับ
พี่ไก่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทีครับ วันนี้ก็ทีทำได้สนุกนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นคือว่าร้องตรงจังหวะ แต่ในขณะที่เต้นไม่ตรงจังหวะอยู่ <laughs> แล้วก็ ยังมีจุดที่เพี้ยนๆแต่ว่าพี่ถือว่าสนุกสนุกนะครับวันนี้ก็มันดี แล้วก็มีเรื่องนิดนึงก็คือว่าบางเรื่องเนี่ยที่พี่อยากให้เราเติมก็คือพวกมุกต่างๆบางครั้งเนี่ยบางทีเราจะแจกมุกเยอะเกินไปท่าทางเราเยอะเกินไปมันจะไม่มีแบบ มุกเด็ดๆออกมาแบบช่วงดิ้นดิ้นดิ้นอะไรเงี้ยยับยับยับไปพวกจังหวะต่างๆเนี่ยมันไม่ใหญ่มันไม่ชัดเจนพอนะครับ ถ้าเราเพิ่มตรงจุดพวกนี้จะทำให้สนุกขึ้นมากอีกนะครับ แต่ว่าวันนี้ถือได้ดีถือว่าทำได้ดีเพราะว่าเรา ทั้งเต้นทั้งร้องนะครับทำได้ดีไม่ร้องไม่แทบไม่เพี้ยนเลยนะครับถือว่าดีมากครับทีครับ
ขอบคุณครับพี่ไก่
คุณฟอร์ดครับ
สวัสดีพี่ฟอร์ดครับ
สวัสดีครับพี่ วันนี้นะครับสำหรับเพลงนี้เลยนะครับ ถือว่าเข้ากับท่าเต้นกระตุกของทีมากที่สุดเลยนะครับที่เห็นมานะ มันเหมือนกับว่ามันมีพลังงานอยู่ในนั้นเยอะดีจน หรือว่าด้วยตัวเพลงหรือมูดเพลงมันอาจจะกระตุกแล้วด้วยแล้วมันเลยเข้ากันมากๆเลยนะครับแล้วก็โดยเนื้อเสียงของที เริ่มเข้าที่แล้วนะครับมันแข็งแรงแล้วก็มีพลังงานเยอะโดยรวมถึงพลังงานของตัวเองเนี่ยเยอะด้วยนะครับก็ขอให้รักษาตรงนี้ดีๆนะครับบรรยากาศของเพลงดูบ้านๆดีมากนะครับแล้วก็เข้าส่วนต่างๆเนี่ยเวลามันมีส่วนเด็ดขาดเนี่ยถือว่าชกแช่เด็ดขาดนะครับแล้วก็เตือนไว้อย่างหนึ่งมันได้แต่เราต้องคุมเกมทุกอย่างให้อยู่นะครับโอเคครับ
ขอบคุณพี่ฟอร์ดครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่อานะครับที่เป็นพี่เลี้ยงให้น้องทีนะครับ ขอบอกว่ารองเท้าสวยมากนะครับ ตอนนี้กำลังขับในช่วง
ครูนิต้าครับ
แรกๆนะครับ intro เนี่ยออกมาปั๊บเนี่ย
Crazy Step
อ๋อ Crazy Step
ท่าเต้นเนี่ย ควรจะต้องให้เข้าจังหวะนิดหนึ่งตอนนี้ยังเดินกุ๊กกุ๊กกุ๊กหน่อยๆนะฮะแต่ว่าพอช่วงกลางแล้วก็สามารถขบจังหวะได้ดีแล้วก็สามารถนี่เอาแสดงตัวเองออกมาได้ชัดเจนนะครับช่วงเดินเวลาก่อนระหว่างดนตรีอะไรประมาณนี้เราต้องนึกถึงเรื่องจังหวะด้วยนะครับว่าเราจะเดินยังไงให้เข้ากับจังหวะนะครับกุ๊กกุ๊กนะฮะชอบแนวคิดตอนไหว้ครูช่วงท้ายนะครับ
ฮ่า ครูนิต้าแตกไง
รักที่โหวต B5 ครับ